สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แดงมิสทีนะ วันนี้อยู่ช่วง Racing นะครับ เปิดคลิปมาเจอกับคุณบอมเจ้าของช่อง Be My Root นั่นเองนะฮะ วันนี้มาทำอะไรครับที่ยามาฮ่า
ครับวันนี้เอาน้องสกายมาส่งต่อครับ ใช่แล้วก็
เอารถคันเก่ามาขายมันเถอะ
ใช่
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็มีนัดรับรถครับ
นัดรับรถอะไร
นัดรับรถสกูตเตอร์ครับ
เอ้ย จริงปะเนี่ย
ใช่
อ๋อคือขายคันเก่าจะซื้อคันใหม่เหรอ
ใช่ครับ
ค่ายไหนค่ายไหน หรือว่ารอดู
รอดูดีกว่ารอดู
ไอ้ยาแล้วยังไงแล้วนั่งรอเขามาส่งเลยเหรอ
เซอร์ไพรส์ครับ ใช่ครับ <laughs> เมื่อวานโดนลากไปทำสัญญาเรียบร้อย แล้วก็วันนี้ก็เลยช่วงเช้าไฟแนนซ์โทรมาแจ้งว่าผ่านแล้วครับก็
<laughs> เออ ฮะ ยื่นเอกสารเมื่อวาน6
ใช่
โมงเย็นนะ
ใช่ครับ
เช้านี้กี่โมง
จะช่วงสายๆ10:30ถึง11 โมงประมาณใช่ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้ว แม่เจ้าไฟแนนซ์อะไรเนี่ย
ไฟแนนซ์กรุงศรีครับ
สุดยอดผ่านไวโคตร
ใช่ครับ ใช่แล้วก็เซลล์โทรมา confirm ตอนเที่ยงเมื่อกี้แล้วว่าเดี๋ยวเตรียมรถให้แล้วก็เดี๋ยวเอามาส่งให้
โอเค มา เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นรุ่นไหนตัวไหนนะครับอันนี้รอเขามาส่งรถใช่ไหม
ได้ ครับ ใช่ครับน่าอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
โอเค โอเค จัดไป เดี๋ยวรอดูกันครับ
ครับหม้อแปลงใช่ไหมครับ เนี่ยอยู่ตรงรถนะรถ
ไปรับรถกันดีกว่า
ไป
ไปดิ บอกเขามาจอดนี่เลยนี่ มาจอดหน้าประตูนี้
ที่จอดตรงหน้าประตูครับตรงท้ายแท็กซี่ข้างหน้าครับ
เลยไปนิดนึงอ่ะ เอารถลงหน้าศูนย์เลย
ครับข้างหน้ามันจะมียามอยู่แล้วก็มีแท็กซี่จอดอยู่ที่แปะท้ายแท็กซี่ได้เลย
น่ะ ใช่ใช่ มันไกลไปผมเดินไกลไม่ได้ผมเป็นหอบหืดบอกเขา
ได้ <laughs>
ไป บรรยากาศสดๆครับ ไปรับรถกันดีกว่าไป
มาแล้ว
มาแล้ว สุดจริงๆ ไป
เมียยังไม่รู้เลยครับ
รู้สึกไงบ้างครับ ออกรถใหม่
ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ
เฮ้ย คุมผ้ามาเลยว่ะ
เออ
โอ้โห แน่นอนจริง มีลายด้วยขอผ้าคลุมก็ได้ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
Aprilia SRGT ครับผม โอ้โห อยู่ยามาฮ่าไปเอารถค่ายอื่นมาส่ง
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ได้เลยพี่ได้เลยครับ
ใครก็ต้องได้ครับขออนุญาตด้วยพี่
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครับ ตื่นเต้นครับได้รถใหม่
ตื่นเต้นอีกแล้วเหรอ
ตื่นเต้นอีกแล้วครับถึง
ปีหนึ่งตื่นเต้นสี่รอบเลยนะ
ต้องบอกว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนครับมันหมดเขาเรียกว่าหมดโปรโมชั่นไปแล้วอ่ะ
ก่อนหน้านี้ขับอะไรก่อนหน้านี้ขับอะไร
ก่อนหน้านี้ตอนแรกเลยรถคันเล็กตอนแรกเลยคือ Zoomer X ครับ
Zoomer X แล้วก็
แล้วก็ขยับมาเป็นExciter
Yamaha Exciter
Yamaha Exciter ครับ
ก็ใหญ่ขึ้นมาแต่ยังเป็นรถมีคลัตช์เนี่ยคนละแบบกับ Zoomer
ใช่ยังมี คลัตช์ แต่รู้สึกว่าเริ่มเมื่อยเริ่มมีคลัตช์ไม่สะดวกแล้วไปทำงานแล้ว มันเหนื่อยด้วยความที่พอเราตัวใหญ่น้ำหนักตัวของท่านั่งของ Exciter มันต้องโน้มแล้วมันต้องเก่งมันรู้สึกเหนื่อย ก็เลยว่าตัดสินใจมองหากลับมาเป็นฝั่ง เขาเรียกอะไรฝั่งออโต้ใช่แล้วเพิ่น
ออโต้
เมื่อวานโปรโมชั่น Aprilia เด้งขึ้นมา
โชว์หน้าเฟส
โชว์หน้าเฟซครับ
ก็เลยอยู่ไม่ไหวแล้ว
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยเจ้าของช่องอาแดงมิทีนรวบหัวจมท้ายลากไปลองเลย
<laughs> เมื่อวาน เห็นโปรโมชั่นตอน4 โมง5 โมง
มงถึงศูนย์
วิ่งไปหาศูนย์6 โมงยื่นเอกสารและวันนี้ครับ
รับรถเรียบร้อย
บายทุกคน <laughs> รับรถแล้ว ของแท้
แฟนยังไม่รู้เลยน้องเมย์ยังไม่รู้เลย
ไปกับใครไม่ไป เสือกไปกับถูกคนแล้วด้วย
ใช่
ได้รถกลับบ้านเลยมึง
ได้รถกลับบ้านเลย
ดีไม่ขี่กลับนะเมื่อวาน อันนี้ ลักษณะการใช้งานรู้สึกว่าจะเอาไปทำแบบไหนอันนี้จะ
เน้นไปทำงานครับขี่ในเมืองนี่แหละ
ขี่ในเมืองแล้วทำงานแถวไหนทำงานแถวไหน
ใช่ ทำงาน แถวเขาเรียกว่าอะไรครับถนนเพชรบุรีตัดใหม่แถวแถวประตูน้ำใช่ครับ
เพชรบุรีตัดใหม่ประตูน้ำและบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่ลาดพร้าวครับประมาณ 10 กิโล
โอ้ ก็แหล่งรถติดเลยนะ ไหวไปถึงตรงนู้น
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะมาดูรถกันดีกว่าทุกคน
ดูรถด้วยว้าว
คุณเลือกเป็นสีอะไร
เป็นสีดำครับมันเป็นลายของ MotoGP ใช่
เลปิก้า
มันเป็นชื่อ SRGT 200 Replica ครับ
ไปดูตัวจริงกันเถอะทุกคน โอ้โห แม่เจ้า ดำแดงมาเลย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยไหมของรุ่นตัวท็อป
ใช่ครับของเรา
แพงที่สุดเลย
อ่า
อันนี้มาจาก Aprilia สาขามีนบุรีนะครับ Aprilia สาขามีนบุรีมีเวสป้าด้วยนะพี่เนาะที่ร้าน
เดี๋ยวค่อยไปดูตัวเต็มข้างในเดี๋ยวค่อยไปดู
ไป
ไป
แบกของเข้าไปก่อน
เดี๋ยวของเข้าไปก่อน
ให้เขาเอารถไปส่งให้เรียบร้อยก่อนไปเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถเต็มๆกันทุกคนว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะกับเจ้า Aprilia SRGT 200cc Replica ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยโมเดลใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เรียบร้อยฮะทำการส่งมอบรถครับ รับรถแล้วเรียบร้อยเขียนนี่เขียนเองละนี่หมดหน้าที่เขาแล้ว
นี่นะครับเตรียมถ่ายน้ำมันเครื่องระยะแรกเนาะ ครับผมได้ครับ สีหล่อนะ
รอ
สีหล่อนะ นี่ก็ได้ครับพี่
เอาลองขี่เลยลองขี่เลยเอาเลิกเอาชัยหน่อยสวัสดีครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ Aprilia สาขามีนบุรีฮะอยู่หทัยราษฎร์ซอย9แล้วพี่นะปากซอยเลยนะครับมีรถ test drive ให้ด้วยสนใจก็เข้าไปติดต่อที่หน้าร้านได้เลยนะครับ มีทั้งเวสป้าแล้วก็ Aprilia เลย สตาร์ทเป็นไหมเนี่ย
ลืมบิดกุญแจ
ไอ้ยา ดูหน้าจอดูหน้าจอ
นะ อ่า
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่าย
เดี๋ยวไปจอดตรงนี้นะ
ไป บอม Aprilia ครับผม พี่จีบอกมีสีแดงขายอยู่ไม่100,000อ่ะ
ฝากด้วยนะครับ 900 โลแท้ครับ มีของแต่งนะฮะ upside โช้คหน้า upside เป็น YSS เรียบร้อยแล้วก็ปั๊มเบรกหมดเฮ้ยพี่ ผมมีโช้คแต่งขายมีท่อโอลินี่ตรงรุ่นขายราคาไม่แพง แล้วก็
คันสีแดงใช่ไหมคันสีแดง
ปั๊มใช่ผมมีปั๊มแต่งขายด้วย
เท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวแปะรูปให้
ถูกเอางี้
คันสีแดง
ใหม่เท่าไหร่หักไปเลย 40%
เฮ้ยจริงเหรอ ของใหม่ตอนนี้เขาขายกัน60,000เองนะ
60,000อะไรสิ เอารถสิ
เอารถสิเอารถเท่าไหร่ขายเท่าไหร่รถอ่ะ
รถเหรอ
เดี๋ยวแปะรูปให้
รถอ่ะรถอ่ะตอนนี้ตั้งไว้ 99,000ใช่ไหมถ้ามาจากพี่แดงเอาไป 89,000
เฮ้ยอย่าไปบอกใครนะรถเป็นหมื่นเลยนะ
900 โล
รถเป็นหมื่นเลยนะ
รถใหม่เลยอ่ะ
เออ
900 โลพี่ แล้วก็ upside down upside แล้วก็กระปุกไอ RCB
เดี๋ยวแปะรูปให้นะครับ
ปั๊มแต่ง
ใครสนใจติดต่อไปทางร้านพี่จีสโบไม้ได้เลยนะฮะ
แต่ว่าผมถอดโช้คกับท่อแยกขายแล้ว
มาจากร้านเอ้ยมาจากช่องแดงมิสทีนลดไปอีก10,000เหลือ 89,000นะครับ คันสีแดง ล้อสีแดงด้วย เดี๋ยวผมแปะรูปให้นะครับ อันนี้ของพี่จีเขาลงไว้ 99,000 นะ ถ้าบอกมาจากทางช่องแดงมิสทีนนะครับ เอาไปเลย 89,000 บาท อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามา unbox ของแถมกัน ว่ามีอะไรบ้าง เอาอีกที่อีกที่
อย่างแรก
หมวก
อย่างแรกหมวกแก๊ป
หมวกแก๊ปAprilia มีนบุรีเฮ้ย ข้างหลังมีสกรีนอย่างนี้ด้วย
ใช่ สวยนะ
เฮ้ย ปักนะเนี่ยไม่ได้สกรีน เจ๋ง อ่ะ ต่อมา
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะ
แล้วก็เสื้อเป็นเสื้อ
เสื้อ Aprilia
อ่ะนี่อันนี้ออกมาแล้วเป็นเหมือนเสื้อกั๊กใส่ขี่
อ๋อเป็นเสื้อกั๊กเหรอ
ใช่
เนื้อเป็นเสื้อโปโลเอ้ยเจ๋ง ดูดีนะ
จาก Aprilia
เออดูดีนะ ดูดีนะ
ใส่ได้
เป็นของร้านเขาด้วยนะ เป็นของร้านเขาด้วยนะ
ใช่
เออได้มาสองตัวเลยเจ๋งว่ะยามาฮ่าไม่เคยให้เลยอ่ะ
อยากเสียว่าไปอันนี้ก็เป็นพวก
ป้ายทะเบียนป้ายภาษี
ป้ายภาษีที่เขาให้มา
เจ๋งเจ๋ง
อันนี้ที่ได้
อะไรอีก
ตัวนี้เป็นเล่มทะเบียนคู่มือนะครับ แล้วก็มีที่ขันโช้ค
อ๋อมีที่ปรับโช้ค
ที่ปรับโช้ค
แสดงว่าโช้คหลังเดิมปรับได้อีก
ปรับให้5ระดับ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
ใช่ปรับได้5ระดับความแข็งของสปริง ใช่ พวกใบอะไรก็อยู่ในนี้ อ่ะอันนี้ detail เดี๋ยว
เดี๋ยวเขามาแกะกัน
พิเศษส่วนนี้ก็หมวกกันน็อกอ่ะเดี๋ยวเราเมื่อกี้ไม่ได้ดูว่าหมวกกันน็อกมันเป็นลักษณะไหนหมวกกันน็อกเต็มใบนะที่ได้
เต็มใบเลย
เต็มใบ
ใบเดียวนะ
ใบเดียวได้ใบเดียว
เป็นของไรเดอร์นะครับ
ผมไม่รู้จักแบรนด์นี้คุณรู้จักไหม
เออรู้จักรู้จัก
แบรนด์ทั่วไป
เป็นแบรนด์แบบว่าทั่วไปราคาไม่แพงมาก
แพงมาก
เกรดใช้งานทั่วไปคล้ายๆพวกอินเด็กแหละน่าจะเครือเดียวอินเด็กนะจะไม่ผิด
โอ้ย
แต่มีมอกนะ
สีมันเนี่ยมอกด้านหลัง
ใช่มีมอกตำรวจไม่จับแน่นอนแบบนี้
สีชิวประหลอด
เฮ้ยชิวประหลอดด้วยเหรอ
ใช่ชิวประหลอด
เฮ้ยเจ๋งว่าได้ชิวประหลอดด้วยเชี่ยเฮ้ยเจ๋งว่าสวยสวยชิวประหลอดสวย
ลายสีก็เข้ากับรถอยู่นะไม่
เออ เขาให้ไซส์อะไรมา
เขาให้ไซส์อะไรมา ไม่ได้บอกฮะ
อ่ะช่างมันไม่เป็นไร
ช่างมันไม่เป็นไร L L L
L ไซส์ L
L ชั้นเดียว
แว่นชั้นเดียวเนาะ
เป็นชั้นเดียวอ่ะเดี๋ยว
ทีนี้เรามาแกะอันนี้กันดีกว่ามันคือกล่องอะไรวะสองกล่องเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้มันเป็น ด้วยความที่รถของเรามันเป็นตัว replica
Replica ตัวพิเศษ
ตัวพิเศษแล้วมันจะให้เบอร์นักแข่งที่ในสังกัดของ Aprilia ที่ MotoGP ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอื่นได้ด้วยไหมนะแต่ว่ารุ่นนี้เราได้มาเบอร์ข้างในก็จะเป็นเบอร์ของนักแข่งที่เราสามารถติดรถได้
เฮ้ยอันนี้คือของแท้เลย
ใช่ของแท้จาก Aprilia
เจ๋งว่ะของนักแข่ง
ได้มาสอง ได้มาสองเบอร์นะเบอร์ 10ใช่
เบอร์ 12 ก็คือเบอร์นักแข่งของ Aprilia เลย เขาก็
ปากาโดปะ41 41อ่ะ
จะมีสีมีลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาด้วยนะ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราจะไปติดชิลติดอะไรนะครับเขาให้เรามาอันนี้
หมอคือเป็นสติกเกอร์แต่ของแท
เป็นสติกเกอร์ใช่ของแท้แล้วก็ตัวดึงฟิว
้ ฮะอะไรนะ
ตัวที่ดึงฟิวรถ
อ๋อดึงฟิวโรสโอเคผ่านไอ้กล่องนึงคืออะไร
ใช่ อีกกล่องอันเนี้ยไม่รู้เหมือนกัน
มาลุ้นกัน ว่ามันเป็นอะไร
ให้ดูรูปร่างหน้าตา B R Racer นะครับ Aprilia
เหมือนเป็นกล่องอะไรสักอย่างว่ะลุ้นว่ะทุกคนว่ามันจะมีอะไรวะนี่กุญแจนี่
ปึ๊บ
รอลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรข้างใน แปลกๆไม่เคยเห็น ยามาฮ่าไม่เคยแถมเลยนะแบบเนี้ย
อันนี้ลดราคาเท่าไหร่ 120,000
ฮะ 120,000นี่ซื้อ900,000กันแล้ว600,000กันแล้ว500,000กันแล้วไม่เคยแถมเลย
พร้อมนะ
มา
นะครับเอาหนึ่งสอง
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮียสวยวะไหนๆเอามาดูทีละอย่าง
อย่างแรกอันนี้สติกเกอร์ครับ
กระเป๋าเก็บเอกสารนะอันนี้สติกเกอร์ก่อน
B R Racer อันนี้ก็น่าจะกระเป๋าเก็บเอกสาร
B Racer เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อุ้ยอ่ะดึงอันนี้ออกมา ปึ๊บ กระเป๋าเก็บเอกสาร
เฮ้ย ไอ้ยา
ว้าอุ้ยมีโบรชัวร์รถคุณลุง
เฮ้ยไว้เก็บเอกสารได้นะเก็บอะไรได้ BM ก็ไม่มีนะ
เอกสารรถไงเอกสารรถไง
BM ก็ไม่มีนะแบบนี้
แล้วก็อันนี้คือ อ๋อใบรับ
เฮ้ย
หมายเลขเครื่องใบรายละเอียดเขาให้มาเขา detail นะเขาดูดีนะดูดิ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
Aprilia นะครับโลโก้ Aprilia SRGT นะครับของเรา200 Replica
ใช่ อ่ะไปต่อ
ต่อไปอย่างสุดท้ายที่เห็นในกล่องนี่
พวงกุญแจ
วงกุญแจ Aprilia อย่างดี
โอ้โหยังสวยเฮ้ยวัสดุดีนะเนี่ยทุกคน
โอ้ วัสดุดีนะ
เฮ้ย
texture ดีนะ
วัสดุดีนะไอ้นี่หนาปึกเลยนะ
ของจริง
เนี่ยหนาปึกนะ
อันนี้อลูอันนี้อลูนะไม่ใช่พลาสติกนะอลูนะ
อ่ะนี่อลูนะ ไม่ใช่พลาสติกอันนี้ทุกคนอลูแล้วเนี่ย เจ๋งเจ๋ง
เว้ย
เฮ้ยเฟี้ยว
ลด
อ่ะก็จะประมาณนี้ของแถมทั้งหมดทุกคนที่
ราคา ใช่ครับ
ลดราคา 120,000 กว่าบาทให้มานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดู ภาพรวมรถกันว่าไอ้เจ้า Aprilia ตัวนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับพร้อมกันเดี๋ยวผมลองขับขี่ดูระยะทางสั้นๆดูว่าเป็นไงบ้างนะครับโอเคไป
ได้ ผมมีชื่อเลยนะ
ชื่ออะไร
ชาไข่มุก
ช้าไข่มุกแต่รถสีดำ
รถสีดำ
ก็คือไข่มุก น้องไข่มุก
ไข่ น้องไข่มุก
โอเค
ใช่ใช่งั้นต้องไม่มีชาต้องเป็นไข่มุก
โอเคครับไปเดี๋ยวไปกัน
บ๊ายบาย
โอเคฮะทุกคน เรามาดูภาพรวมเจ้า Aprilia SRGT 200 ตัว Replica กันดีกว่า ซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นตัวพิเศษนะครับ ว่ากันแพงที่สุดแหละ ท็อปที่สุดนะครับ
ครับ
ในตระกูล SRGT ละใช่ไหม
ใช่
ราคาเต็มเท่าไหร่
ราคาเต็มต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ที่มันเปิดตัวรุ่นนี้มาในช่วงของปลายปีที่แล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 148,000 บาทประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ่า อ่า
แต่เหมือนว่าในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ครับ ทาง Aprilia เพิ่งปรับราคาลงมาเลย ผมเพิ่งเห็นโปรโมชั่นเมื่อประมาณสักเมื่อวาน
อ่า
แต่ตัวเพจเนี่ยเขาโพสต์ประมาณสัก week หนึ่งแล้วที่ผมเห็น
อ่า
ลดราคามาอีก 20,000 เท่ากับว่ารถคันนี้
อืม
อยู่ที่ประมาณ 129,000 เอ้ย 900 120,900 ประมาณนี้
อ่า อ่า ก็ลดประมาณ20,000กว่าบาท
ประมาณใช่ ก็เลยโอ๊ยลดราคานี้แล้วก็ rate ราคาผ่อนค่อนข้างดี
อ่า
ต้องบอกกันว่าดอกเบี้ยรุ่นนี้ครับ ดอกเบี้ยรายปีนะครับ ไม่ใช่ดอกเบี้ยรายเดือน
แบบรถบิ๊กไบค์เลย
แบบรถบิ๊กไบค์เลย เพราะฉะนั้น
เจ๋งตรงนี้แหละ
ดีตรงนี้เลยครับ แล้วก็ทำให้การผ่อนต่อเดือนเราน้อย
ใช่ใช่
แล้วก็เบ็ดเสร็จคำนวณมาที่เราต้องจ่ายอ่ะดอกเบี้ยไม่ได้บานปลายเท่ากับรถเล็ก
อ่า อืม
ก็เลยค่อนข้างโอเคและตัดสินใจง่ายในการออกรถเจ้าตัว
อืม อ่า
Aprilia
ตัดสินใจนานไหม
เบ็ดเสร็จ รวมยื่นเอกสารไม่เกิน2 ชั่วโมง
<laughs> ตัดสินใจ2ชั่วโมงครับ วันเดียวไม่ถึง 24ชั่วโมงรับรถแล้วนะฮะอ่ะ
2ชั่วโมงครับ ไปดูรถยังไม่ได้เลือกรุ่นเลยแต่ว่าแค่เล็งตัวนี้ไว้เพราะว่าเราชอบสีดำหลังจากที่มาออก
อ๋อ
V-Strom
สีดำ
650 เราเลือกเป็นโทนสีดำแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยสีดำก็กลับมาเท่ในสายตาเราแล้วนะ
ก็คือตั้งใจจะเอาตัวนี้สีนี้แหละถูกใจแล้วโอเค
ก็เลย ถูกต้องถูกต้องใช่ใช่
ตัวจริงไปดูตัวจริงมาก็ถูกใจก็เอาเลยเมื่อวาน
ใช่ครับ
นะครับมาไล่ดูกันดีกว่าว่าเขามีอะไรให้บ้าง
ต้อง
Aprilia ชิวหน้านี่มาแบบนี้เลยเนาะ
ชิวหน้าสไตล์นี้ทุกรุ่นทุกรุ่นเดิมๆ
เดิมๆสีดำเป็นแบบนี้ ชิวสูงกันลมได้ประมาณนึงแหละ
เขาบอกว่ากันได้นะ เพราะเวลาวิ่งอ่ะ มันจะเชิดข้ามหัวพอดีใช่ใช่
มันจะเสยขึ้นข้ามหัวไปอีก ด้านหน้าไฟหน้าเป็นแบบไหนบ้าง โอ้ มี3
ไฟหน้า LED รอบคันครับ
มันเหมือนรถสปอร์ตเลยนะไฟหน้ามันอะ
ใช่ LED รอบคัน
เทพสามตาเฮ้ย มันมี daylight ด้วยว่ะ
ใช่ครับ มี Daytime Running Light ด้วย
เออ แล้วไฟสูง
ถ้า
ไอ้ไฟหน้าเป็นไง ลองเปิดไฟหน้าหน่อย
ไฟหน้าปึ๊บ อันนี้
ตรงกลางคือไฟสูงเหรอ
ใช่ใช่ตรงกลางคือไฟสูง
ข้างๆคือไฟต่ำ
อ่ะ สตาร์ทแล้ว
อ๋อ พอสตาร์ทแล้วไฟก็จะติด2ดวงแบบนี้
ประมาณนี้ใช่
ไฟสูงคือตรงกลาง เออ สวยนะ
นี่ไฟสูง
หน้ามันเหมือนไอ้นี่เลยอะ
เขาบอกว่าหน้ามันถูก
เดโทนา
เขาเรียกว่าอะไรดีไซน์มาจากตัวพี่ก็คือ MotoGP นั่นแหละ
อ่า
พวกไฟสามตาเอกลักษณ์ของ Aprilia เขา
โอเค
ใช่ แล้วลวดลายก็เหมือนกันก็ถูก ก๊อปปี้ลงมาถ่ายทอดมาสู่รุ่น ตัว SRGT ใช่ครับ
บางคนหน้าก็มาเป็นลายคาร์บอน
ลายคาร์บอน
เป็นลายคาร์บอนนะ แต่ไม่ใช่คาร์บอนนะเป็นพลาสติกลายคาร์บอนนะครับ
ถูกต้องเป็นพลาสติกทำลายคาร์บอนเฉย
แล้วก็มีนี่สติกเกอร์ BL Racer น่าเป็นสโลแกนเขาแหละนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นสติกเกอร์เลย SRGT Replica นะครับ โชว์ความไฮโซว่านี่คือตัวท็อปนะฮะทุกคน
ๆใช่
ด้านล่างครับลายสติกเกอร์บ่งบอกว่ามาจากอิตาลี อันนี้ประกอบที่ไทยหรืออิตาลีนะเนี่ย
ประกอบที่ไทยครับ
ประกอบไทยเนาะตรงนี้เนาะ ถัดมาฮะ โอ้โห handlebar เป็นบาร์แบบยกสูงขึ้นมานิดนึงนะ
ใช่ท่านั่งก็จะเป็นแบบ เหมือนบังคับให้เราหลังตรง
สบายสบาย
สบายๆไม่ได้แบบต้อง
ต้องหมอบอะไรมาก
ก้มหลังอะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่วนที่ได้ต่างจากรุ่นเขาเรียกว่าอะไรรุ่นสปอร์ตมารุ่นธรรมดา
รุ่นธรรมดา
ก็คือ โช้คหลัง
โช้คหลัง
นะโช้คหลังรุ่นธรรมดารุ่นสปอร์ตไอตัวสปริงครับมันจะถูกกลับด้านกันความถี่น่ะจะไปอยู่ข้างล่างรุ่นธรรมดา
ความถี่
แต่ตัวเนี้ยถูกปรับขึ้นมาให้อยู่ด้านบนเขาบอกว่ามันจะกระชับมากขึ้นนิดนึง อันนี้ที่ดูจากรีวิวมาอีกทีนะใช่มันจะ
Firm ขึ้นกระชับขึ้น
firm ขึ้น
ดูสปอร์ตขึ้นเวลาขับขี่นะฮะ
ใช่ใช่แล้วก็ในส่วนของเบาะ อันเนี้ยเหมือนเขาเรียกว่าโปรไฟล์ของเบาะมันถูกปรับเปลี่ยนมาให้ล้อกับตัวรุ่นพี่
อ๋อเป็นหนังสองแบบ เป็นหนังสองแบบด้วย
ใช่มีเส้นลวดลายมา ผมก็จำตัวธรรมดาไม่ได้แล้วเพราะวันนั้นเพราะเมื่อวานเราไปดูมาถึงแล้วก็พุ่งหาตัวนี้เลย
ใช่ใช่ไม่ดูตัวอื่นเลย
ใช่แต่ถ้าที่ผมเมื่อคืนนะผมไปดูรีวิวมาเขาบอกคร่าวๆก็คือประมาณนี้ในส่วน
โอเค
แล้วก็โปรไฟล์ยางจาก2 compound เอ้ยจาก2 dual purpose เนี่ยมาเป็นยางแบบทางเรียบ
เป็น racing เลยทีนี้
ใช่เน้นขับขี่ทางถนน
นะครับ ทางดำมากขึ้น
ทางดำเป็นหลักใช่ใช่
handlebar ข้างซ้ายมีอะไรบ้าง
มี
ไฟสูงไฟต่ำ
ไฟสูงไฟต่ำครับ
แต่หน้าตามันดูดีนะ
ใช่ อันนี้ start stop
อ๋อ มีตัวประหยัดน้ำมันด้วย ตัวดับเครื่องตอนที่เราจอดรถ
ใช่ ถูกต้องครับ
มีปุ่มโหมดปรับหน้าจอตรงนี้ได้เลยไม่ต้องเอานิ้วไปจิ้มจิ้มข้างหน้า
โหมด ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ไฟเลี้ยว
แต่
แตรฝั่งขวา
ฝั่งขวา อันนี้จะเป็นที่เขาบอกว่าไว้
เฮ้ย
connect กับแอป แต่ทีเนี้ย
เฮ้ย เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้
ที่ไปดูรีวิวมาณตอนที่เขารีวิวก็คือประมาณปลายปีที่แล้วยังใช้ไม่ได้
เอาเหรอ
ใช่ แต่ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวผมต้องไปถามทางเซลล์อีกทีนึงว่าใช้ได้หรือยังหรือว่ามีมา
โอเค
support หรือยัง แล้วก็อันนี้ก็สวิตช์ off run ปกติ
สวิตช์ off run มี
ใช่แล้วก็
off run มาด้วยสวิตช์สตาร์ทโอเค
ใช่แล้วก็กด restart ใช่ครับ หน้าจอไหม
handlebar นะครับ Aprilia อย่างงี้อ่ะ
ใช่
มาดูหน้าจอเป็นไงบ้าง
หน้าจอปุ๊บหนึ่งสอง เห็นไหม
เห็น
เป็น LCD
เป็น LCD มี อุณหภูมิภายนอกบอกนะฮะ มี
ใช่ครับ วัดโวลต์
วัดโวลต์แบตเตอรี่บอกระดับน้ำมัน
ระบายน้ำมัน อันนี้ความร้อน
รอบความเร็ว แล้วก็ความเร็วอยู่ตรงกลางเป็นดิจิตอลนะครับ
ใช่
นาฬิกา แล้วก็โหมด
นี่ total กิโลศูนย์ศูนย์เลยนะครับ
ระยะทาง
ยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลย
ศูนย์เลย แล้วก็ความร้อนของตัวเครื่องนะครับข้างบนก็จะเป็นสัญลักษณ์ปกติต่างๆ
ใช่ครับ
ทุกอย่างแหละ
อันแรกเนี่ย ที่มันจะเป็นจุดแดงๆไว้โชว์แบบเซ็นเซอร์ของกุญแจ
อ๋อ
อันที่สองก็เป็นปุ่มน้ำมันที่สามไฟสูง
อ่า อ่า
แล้วก็พวกน้ำมันเครื่องอะไรมันจะโชว์ก่
อืม
อนที่เราจะสตาร์ทนะครับ
อ่า
แล้วก็ทางด้านเนี้ยที่เห็นว่างๆอ่ะเวลาถึงรอบสวิตมันจะขึ้นโชว์มันจะเป็นรูปเฟืองขึ้นมารูปเฟืองไอเขาเรียกว่าไขควง
อ่า เอาเหรอเออ อ่า
อะไรพวกนั้นอ่ะขึ้นมาตรงนี้
อ่า
ส่วนฝั่งเนี้ยเวลาขาตั้งเขาบอกว่ามันจะมีโชว์เนี่ยถ้าเราไม่ได้ยกขาตั้งขึ้น
เอ้ย เจ๋งว่ะ
ใช่ เดี๋ยวคุณลองเอาขาตั้งข้างลง
เจ๋งเจ๋งเจ๋งอ่ะรอขาตั้งข้างลง รอขาตั้งข้างลงดู
นี่เห็นไหมนี่
เออ เจ๋งว่ะเจ๋ง
สตาร์ทไม่ได้ถ้าเอาขาตั้งข้างลง
เออ ไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้
ใช่
เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
นี่ก็เป็นที่ฟีเจอร์ที่เขาใส่มาพวกวัดโวลต์ทริปอะไรเงี้ยปกติได้หมดเลย
อ่ะ ไล่มา ไล่มาด้านล่างบ้าง
ด้านล่างครับ อันนี้ก็จะเป็น
คอนโซลก็เป็นพลาสติกลายคาร์บอนเหมือนกัน
ใช่เป็นพลาสติกนะ
ถังน้ำมันไหนเปิดดูถังน้ำมันหน่อย
ถังน้ำมัน วิธีการเปิดถังน้ำมันนะครับ ดันเข้าไป
ดันเข้าไปเลยเหรอ
ใช่
เออเจ๋งว่ะดันไปตรงๆเลย
ดันเข้าไปทั้งอันปึ๊บ แล้วก็
ถังมันกี่ลิตรเนี่ยตัวนี้
9 ลิตรครับ
9 ลิตรเลยเหรอ
9 ลิตรเลย
โอ้9 ลิตรเลย
เติมได้วิ่งได้ต่ำๆมา200 กว่าแน่นอน
อัตราการกินน้ำมันอยู่ประมาณเท่าไหร่รู้ยัง
รู้ครับประมาณเขาบอกว่าถ้าบิดมากๆ หมายถึงว่าถ้าบิดใช้ในเมืองก็อยู่ที่ประมาณ35 36
เฮ้ยได้อยู่ประหยัดอยู่
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดขี่ไม่เกิน 70 80 จะได้เกือบ4ได้ 40 กว่าๆเลย
โอ้ประหยัดนะ
ใช่ครับ
ประหยัดและถังน้ำมันใหญ่ด้วย
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แรงบิดของมือเราใช่
โอเค หน้าตากุญแจก็คล้ายๆเวสป้าเนาะ
ใช่ครับ
เป็นแบบนี้คน
อีกทีนึงอีกทีนึง
เออ เป็นแบบนี้
ครับ เราจะได้กุญแจมาสองดอก อันนี้คือดอกที่ใช้งานส่วนอันนี้คือ master มันจะมีชิปเขาโฆษณาว่าชิปเนี่ยก็คือว่าให้ต่อให้ปั๊มกุญแจมายังไงก็ตามถ้าไม่ได้ sync ชิปจะสตาร์ทรถไม่ได้เอารถยกไปอะไรก็แล้วแต่
ใช่ เขาเรียกกุญแจชิป
ก็สตาร์ทรถไม่ได้ทำได้แค่เอารถไปเฉยๆไปตั้งไว้เฉยๆใช่
โอเค อ่ะโชว์ใต้เบาะหน่อยใต้เบาะเป็นไงบ้าง
ไปบอกวิธีการเปิดนะมีสองวิธีก็คือ เสียบกุญแจใช่ไหมครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็มันจะมีสวิตช์นี้
โอ้ยมีสวิตช์ด้วยอ่ะ
เป็นเขาเรียกว่าเปิดแบบไฟฟ้า
เปิดไฟฟ้า
ปึ๊บกดปุ๊บติดเลย ติดได้เลย อยู่บล็อกใหญ่
ความใหญ่ใต้เบาะก็ประมาณนี้
25 ลิตร
ใส่หมวกน็อกเต็มใบได้ไหม
ได้เขาบอกว่าได้หนึ่งแต่ยังไม่ได้ลอง
ยังไม่ได้ลองนะแต่ใหญ่อยู่นะ
เขาบอกว่าได้หนึ่งใบ25 ลิตรครับ
ใหญ่อยู่ เพราะว่าเขาเว้าสำหรับใส่หมวกกันน็อกเลย
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่ใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่ ใส่ของได้น่าจะเยอะอยู่
ใส่ ตอบโจทย์ผมมากเลยใส่หมวกใบหนึ่งชุดกันฝน แล้วก็กล่องข้าวไปทำงาน
เออจริง เหมาะกับรถใช้งานนะครับ
วิธีการเปิดอีกแบบหนึ่งก็คือ
อีกแบบหนึ่ง
เราเปิดถังน้ำมันใช่ไหมครับปุ๊บมันจะมีปุ่มสลัก manual
เอ้ย
นี่ นี่หนึ่งนี่เปิดได้เหมือนกันเผื่อว่า
เจ๋งว่ะ เปิดได้สองแบบเลย
ระบบไฟฟ้ามีปัญหา
อ๋อ ก็มาเอานิ้วเกี่ยวนี่เอา
ใช่ ใช่
นะครับ โอเค อ่ะ มีอะไรอยากนำเสนออีก เครื่องนี้เป็นเครื่อง iGet ก็คือตัวเดียวกับ Vespa เลย
ใช่ครับ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่174ซีซี
กี่ 174 ซีซี
ใช่ครับ
แต่ชื่อรุ่นเป็น200
ชื่อรุ่นเป็น 200ใช่
นะครับ ประมาณนั้น
แรงม้าอยู่ที่ประมาณ 14ตัวประมาณนั้นนะครับ
14 ตัว
แล้วก็รอบมาที่อยู่ที่8,000
ดิสเบรกหน้าหลัง
นี่เป็นหน้าหลังหน้าเป็น
จาน
ABS
หน้าตาเป็นจานเหมือนจานแต่งเลยมี ABS ด้วย
ใช่
ปั๊มนิชินนะครับ2 pot ตัวนี้
ปิดไม่ได้นะ ปิด ABS หน้าไม่ได้
ปิด ABS ไม่ได้
ใช่ครับ ข้างหลังเป็นดิสเบรกเหมือนกัน แต่ว่าไม่มี ABS
ข้างหลังก็เป็นดิสเบรกแต่แค่ไม่มี ABS ABS ล้อหน้าอย่างเดียว
ใช่ ใช่
มีปั๊ม พร้อมจานด้านหลังนะครับ สวิงอาร์มยึดท่อ โหพลาสติกทุกอย่างนี่พยายามเป็นลายคาร์บอนเลยนะดูความสปอร์ตมากเลยนะ
ใช่เพื่อคงคอนเซ็ปต์ อันเนี้ยโช้ค ปรับได้5ระดับ ปรับ preload 5ระดับ
ปรับได้ด้วย
ใช่เนี่ยมันมีที่เขาแถมสลักเกลียวให้ปรับได้5ระดับ
อ๋อ
ช่วงยุบอยู่ที่122มิลลิเมตร
โอ้โห สุดยอดเป๊ะมาก
ใช่แล้วส่วนข้างหน้าช่วงยุบอยู่ที่ประมาณ เอ้ย ไม่ใช่ข้างหน้า122ข้างหลัง100 102 ใช่ใช่ช่วงยุบ
ช่วงยุบ ก็มาปรับได้อะไรได้ตาม feeling แหละ
ใช่ใช่ข้างหน้าจะได้เยอะกว่า ข้างหลังจะได้ประมาณ 102
แต่ว่าจะมีบางคนหลังที่แยกออกมาแบบนี้ให้เนาะ
อันนี้ผมชอบนะสไตล์เห็น09ที่ผมแต่งอ่ะผมชอบ
กันดีดกันดีด
กันดีดใช่ชอบใส่เป็นแบบ
ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนด้วย ช่วยได้เยอะเลยนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ทุกคนอ่ะดูไฟท้ายหน่อยดูไฟท้ายไม่ได้ดูไฟท้าย
ไปท้ายไปท้าย
ดูไฟท้ายหน่อยซิเขาบอกไฟท้ายเหมือน T-Max อ๋อเป็นอย่างนี้ เป็นเส้นๆ LED เอ้ยสวยไหนลองเบรก เหมือน T-Max เลยเอาไฟเลี้ยวซ้ายขวา ชัดเจนดี LED ทั้งหมดนะครับ เป็น Full LED เลย
ไม่มีไฟผ่าหมากมาให้นะ
เออ ไม่มีไฟผ่ามา
ได้อันเนี้ยเสียอย่างเดียวไม่มีไฟผ่าหมากมาให้
ติดเพิ่มมาติดเพิ่มมาไม่ยาก
ใช่
นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ
เป็นไง
สำหรับเจ้า Aprilia SRGT 200 Replica คันนี้นะฮะ
ฝากน้องไข่มุกไว้ด้วยครับ
น้องไข่มุกของคุณบอมนั่นเองนะครับ อาชาคันใหม่ รถใช้งานประจำบ้านอีกหนึ่งคันของคุณบอม
ใช้งานครับ
ก่อนหน้านี้ตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วตอนนี้
ตอนนี้ที่ครอบครองอยู่จริงๆจะเหลือ V-Strom ครับ น้องสลาย 650สีดำแล้วก็
V-Strom 650
Aprilia
Aprilia ตัวนี้
ครับ ใช่ครับ แล้วส่วน Zoomer X เนี่ย มอบหน้าที่ให้เป็นแฟน
อ๋อยกให้แฟนไปแล้ว
ดูแลเรียบร้อยแล้วครับ ใช่
ถ้าตอนนี้ก็เหลือรถใช้งานคันหนึ่งรถออกทริปคันหนึ่ง
ถูกต้องครับ
นะครับ โอเค จะประมาณนี้ อ่ะ คุณมาฝากช่องหน่อย ตอนนี้ทำช่อง YouTube อะไรอยู่
ตอนนี้ทำช่องเหมือนเดิมครับ ช่อง Be My Route นะครับ เป็นช่อง Moto Travel ท่องเที่ยวนะครับก็
ขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยว
ลงคลิปบ้าง พยายามตัดลงเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มี
ก็ช่วยกันไปดูช่วยกันคอมเมนต์ จะได้มีกำลังใจทำนะ
ได้
ไม่งั้นก็ขี้เกียจเหมือนผม
ได้ครับ ตอนนี้ช่องกำลังโตก็จะ road to 500 sub ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว
ก็พยายามดันให้ถึง1,000 sub เนาะจะได้สร้างรายได้ได้ ก็ฝากไปตาม
ได้
sub คุณบอมหน่อยนะครับ ช่วยกัน Be My Route นะฮะ เดี๋ยวแปะช่องไว้ให้
ทำสติกเกอร์แล้วนะครับ ใครเจอผมขอได้นะ เดี๋ยวจะติดนะแจก
ช่องกูยังไม่มีติ๊กเกอร์เลย
<laughs>
โอเคอ้าววันนี้ขอบคุณคุณบอมมากครับ
ได้ครับผม
ขอลาตัวไปขอตัวลาไปก่อนนะฮะกับเจ้า Aprilia SRGT 200 นะครับ อยากให้รีวิวอะไรยังไงเพิ่มเติมก็นะครับ คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมเช่นเคย เดี๋ยวจะขอยืมคุณบอมไปรีวิวให้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับลงคลิปใหม่ได้ไม่พลาดชมกันสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
อ่ะ ลองหน่อยนะ สวยไหมสวยไหม
วัยรุ่นอิตาลีจะเป็นยังไงวะ
วัยรุ่นอิตาลี
จะสู้ญี่ปุ่นได้เหรอวะ
<laughs> เฮ้ย ลองแล้ว ต้องลองต้องลอง
เฮ้ย
เงอ
วัยรุ่นอิตาลีฝรั่ง ลองวนหน่อย
สักหนึ่งรอบสักหนึ่งรอบ
ติดมือดีกว่า
แกติดมือปะ สั้น
สั้นๆ อัตราเร่งติดมือดี ช่วงล่างดี รถกระชับ handling นั่งสบาย ขี่ง่าย
ซื้อไหม
ขอคิดดูก่อน
<laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้า Aprilia SR GT Replica คันนี้นะครับ
ดูรีวิวแบบขับเต็มๆ คอมเมนต์มานะครับ
คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวคุณแดงจัดการให้แบบเต็มๆเลย